ไม่ไหว โอ้ ส้มแชง ส้มแชง ส้มแชงช่วยพี่ด้วย
มีอะไรช่วยครับพี่
รถผมมีปัญหา
มีปัญหาอะไรบ้าง
อย่างนี้นะหลักๆเลยนะพี่ไปลงหลุมมา
ครับ
ลงเสร็จปุ๊บไอตัวพวงมาลัยอ่ะมันก็ดอกแดกดอกแดกดอกแดก
แล้วก็สะบัดครับ
ไม่รู้มันเป็นอะไร
ครับเป็นรถครับ
แทงมาเนี่ย
<laughs> วันนี้ ฮะอันดับแรกก่อนเลยที่ลงหลุมแล้วล้อสะบัดเนี่ยมันอยู่กับ susspension หรือระบบช่วงล่างเดี๋ยวผมจะทำการตรวจเช็คให้ก่อนแล้ววิเคราะห์ให้ว่ามันเกิดจากอะไรบ้างมีตัวไหนที่มันจะต้องแก้ไขและปรับปรุง
แก้ได้ไหมก่อน
แก้ได้สิครับ
นี่ไงสุดยอดมากเลยพวงมาลัยงอกแงกงอกแงกงอกแงกแก้ได้ไหม
แก้ได้ครับ
สุดยอดไปเลยควันดำ
ฟันดำ
แก้ได้ไหม
แก้ได้ครับ
เฮ้ยสุดยอดไปเลยโอ้โหเฉียบขาด ไม่ผิดหวังจริงๆคนในวงการบันเทิงเขาแนะนำกันมาเนี่ย
ครับผมใครครับ
เด่นคุณ
อ๋อเจ้าเด่นเจ้าเด่นเจ้าเด่น
แล้วก็มี เยอะ
เยอะ
ที่นี่ AC Power
ใช่ครับ
มาไม่ยากนะปักหมุดมา
ทำไม่ยาก ปักหมุดมา
แล้วก็รถไม่ติดด้วยแถวนี้
ใช่ครับเพราะไม่มีไฟแดง
ใช่เราต้องเข็นมาเฮ้ยมานี่เลย
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดจะมานะคุณผู้ชมแนะนำให้โทรมานัดก่อน
ใช่ครับนัดคิวก่อน
ลูกค้าเขาเยอะของผมนี่นัดมาประมาณ8 9
ปัง
8 9 วันแหม8 9 ชั่วโมงไอ้นี่ตัวมานี่มาเฮ้ยทำรถบ้านด้วยเหรอ
ไปกันมา ทำรถบ้านด้วยครับ
จริงปะเนี่ย
AT Power ทำช่วงล่าง OEM ให้กับบริษัท Carry Boy เพราะฉะนั้นรถบ้านที่ซื้อจาก
เฮ้ย
Carry Boy จะเป็นช่วงล่างจาก AC มาทั้งระบบเลย
เดี๋ยวช่วงล่างพี่เป็นแบบนี้เลยไหม
เป็นแบบนี้เลยครับ
เยี่ยม
เรามีครบวงจรไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างลูกหมากล้อยางต่างๆรวมไปถึงกับโช๊คอัพโช๊คอัพเราไม่ใช่แค่จำหน่ายติดตั้งเราซ่อมเซ็ตด้วย
เฮ้ย นี่มันคือ AC Power ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำได้อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้เลยครับ
เฮ้ยเด็ดว่ะ มีถอยตามกูด้วยกูชอบจริงๆฮ่า
เท่านั้นยังไม่พอครับ เด็กเสิร์ฟของ
เฮ้ย เฮ้ยมันเอามาเมื่อไหร่วะอะไรวะเนี่ย
ปั๊บ
ไหนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
คือกันโคลงขั้นเทพครับ
ฮอเนี่ยเหรอฝีมือคนไทยคุณพระช่วย จริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้พี่จะได้ใส่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมจัดให้ครับเพื่อความปลอดภัย
สุดยอดน้องเข้ามานี่สิน้องมาเน่เอานี่ถือไว้ อันนี้พี่จองนะเอาใส่รถพี่เจ็บคอจังเว้ยกูตะโกนทำไมวะเนี่ยทำไปเลยฝากรถไปเลยไปละ
ได้ครับ ขออนุญาตเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับคุณกอล์ฟเบญจพล
ผ่านไป5วันครับผมผ่านไป5วัน
คาดเคลื่อนไปจากกำหนดเดิมที่เรานัดหมายกันนิดนึงเริ่มต้นจากวันแรกที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยผมมาขึ้นเช็คสัดส่วนต่างๆเนี่ยกระจกไฟฟ้าที่มันไม่ขึ้นเนี่ย
ครับ
center lock ข้างในเสียรางกระจกก็หักสลิงมันไม่เข้าร่อง
โอ้
แล้วก็สวิตช์ต่างๆเนี่ยมันหักเป็นชิ้นเลยกรอบครับกรอบ ใช้ได้อยู่ประมาณ 0.02%
แหมเป็นการรักษาน้ำใจดีนะ
เดี๋ยวผมพาชมในรถตามสัดส่วนดีกว่า
มาสิมาสิเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเหมือนมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ
มาครับ rack power รั่วน้ำมันหยดพวกลูกหมากจุดต่างๆเปลี่ยนให้หมดเลยเกียร์เฟืองท้ายน้ำมันเครื่องผมใช้เป็นเลอาเลยนะเลอาตัวใหม่ของเอกโซทัคครับลื่นเปิดครับลื่นเปิด
เลื่อนเปิด
ตอนแรกมีควันดำด้วยถูกไหมพี่
อ่าใช่
ควันดำเนี่ยเกิดจากหัวฉีดเริ่มตันกองเครื่องคอนโซล่าจับเปลี่ยนใหม่หมด
ฮะ
แล้วตัวนี้ผมใส่เป็นหัวเชื้อดีเซลเป็นของ Liqui Moly
เออ
ตัว Purge
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็น
เฮ้ยบ้าบอโยนเข้าตัดต่อได้ด้วยว่ะเจ๋งเป้งไปเลยอ่ะ
ขึ้น <laughs>
เอากลับมาแล้ว เออ
มันจะเข้าไป cleaner injection แล้วก็ทำความสะอาดระบบการเผาไหม้พวกหัวฉีดปั๊มโซล่าให้สะอาด
ครับ
Purge ตัวนี้เลยครับ
เอาเถอะแล้วตอนนี้เรื่องควันดำก็หายแล้ว
เคลียร์แน่นอนครับ มาดูด้านข้างเลยเอาไฟมาไฟมาเร็ว
ครับ เอาไฟมาแล้วครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
พอไหม
พอครับพี่โอ
เออ้ เป็นไง
เห็นชัดเจนพี่
ชัดเจนนะ
ชัดเจนครับ
เออโอ๊ยไม่ไหวเว้ยหน้าร้อนเหลือเกินเว้ยเอาทีมงานยกไปนี่ไงอ๋อนี่นะ
เป็นตัว sub-tank ปรับ8จาก Profender เป็นโช้ค sub-tank ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นเทคโนโลยีแบบระบบ monotube อันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกจานเบรกตัวผ้าเบรกหน้าใช้เป็น GOOGAI จานเบรก TRW น้ำมันเบรกใช้เป็นเอเต้ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถคันนี้ครับ
อะไรครับ
signature จากร้านเรากันโคลง AC Power ครับ
คุณพระช่วย
กันโคลงขั้นเทพเทพแห่งกันโคลงฮะ
ก็ที่เราให้เห็นไปครั้งที่แล้วไง
ใช่ครับเติมอีกท่อไอเสียครับวันนี้พี่
ตายแล้วไม่ทันสังเกตเพราะมันวาวเหลือเกิน
รถมันอายุมาหลายปีมันเราต้องมาทนแนนต้องปรับปรุงเพื่อให้เราต้องใช้งานต่อไม่ใช่ไม่มีตังค์มีตังค์แต่ไม่อยากซื้อรถใหม่เพราะไม่อยากเป็นหนี้
ถูกต้อง เออ ผูกพันกัน
ใช่บางอย่างรถมี story บางอย่างมันมีที่มาที่ไปเพราะฉะนั้น AC เราทำให้จัดได้แบบเนียนๆเลยครับ
ต่อให้รถของคุณจะเก่ามากี่ปีรุ่นคุณปู่คุณย่าเราก็ทำให้ใหม่ได้
ครับ ใช่ครับ
โอ้สุดยอด
ตอนนี้เนี่ยผมปรับเซตเรียบร้อยตั้งศูนย์เรียบร้อย
ครับผม
เดี๋ยวเราไปลองรถกันดีกว่า
เฮ้ย
ถึงเวลาลองรถครับพี่
และอันนี้
อันนู้นก็ได้ครับถึงเวลาลองรถครับพี่
ถึงเวลาลองรถแล้วครับพี่แล้วอันนู้นน่ะ
ถึงเวลาลองรถแล้วครับพี่
โอ้โหตัดกัน3กล้องสุดยอดไปเลยว่ะเฮ้ยมีโดรนป่ะวะ ไม่มีเว้ย
ไม่มีโดนพี่
ไปลองรถกัน
ไปพี่
ครับ
ไป
มาดูกันมาดูกัน นี่แค่ออกตัวนะจ๊ะ
นี่ ไหนบอกว่ารถไม่วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยโอเค เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ไหว
โอ้
เฮ้ย AC Power เขาแน่นอนจริงเว้ยเฮ้ยแหมเดี๋ยวพูดไปหาว่าชมกันเองอีกคือจะบอกว่ามันแทบไม่เหลือความเป็นกระบะเลยอะรถกระบะเอาจริงส่วนใหญ่มันจะแข็งแข็งเด้งๆถูกไหม
ใช่ครับพี่ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้มันแทบจะไปอยู่ในแนวของรถ SUV Sport แล้วอะ
ใช่ครับ
เฮ้ยดีมากอะเปลี่ยนไปเลยอะคนละ feel เลยอะ
ครับในโค้งนะครับ
เฮ้ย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 ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยว โอ้โห
นี่
หวาดเสียวไหมบอกเลยว่าโคตรหวาดเสียว
สุด
แต่ถามว่าอยู่ไหมแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยไหมรู้สึกปลอดภัย
ใช่ครับ
มันไม่น่าไปด้วยกันได้นะ
ใช่ครับ
หวาดเสียวและปลอดภัยเฮ้ยมันอยู่พร้อมกันว่ะ
ใช่ครับ
feel เมื่อกี้ไม่ได้โกหกเลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยมันมาพร้อมกันจริงๆนี่
อันนี้โค้งยูเทิร์นครับพี่ เนียนๆ ข้างหน้าเป็นซ้ายหักศอกครับ
เดี๋ยวนะขอจับก่อนนะ โอ้โห โอ้โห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  แม่เจ้าวอยโอ้โหสุดยอดจริงเอ๊หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยส้มเช้งเคยเป็นนักแข่งรถมาก่อน
ไม่เคยแข่งครับพี่
โหประสบการณ์เหลือล้นจริงๆ
ใครก็ขับแบบผมได้ไม่จำเป็นต้องเป็นนักแข่ง
ถามหน่อยสิเดี๋ยวต้องมีแบบว่าคนที่ดูคลิปนี้นะเขาอาจจะต้องมีคำถามในใจ
ครับ ครับ ครับ
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเอารถมาทำแบบเนี้ย
ครับ
จะได้มีโอกาสมานั่งแบบนี้กับพี่ส้มเช้งไปลองรถแบบนี้หรือไม่
ลูกค้าทุกท่านที่มาทำรถที่ร้านเพียงแค่บอกว่าพี่ครับอยากลองรถจัดให้เลย
นี่ไงนี่แหละ
จัดให้เลยครับ
สุดยอดเลย
ครับพี่
โอ้โหบอกเลยนะเมื่อกี้ที่นั่งมาไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเลย
ครับไม่มีกลัวอะไรแล้วพี่
สุดยอดเลย เฮ้ยหยุดได้เฮ้ยดี
ดีพี่
ชอบ
ชอบพี่
ปลอดภัยมั่นใจต้อง
AC Power
เฉียบขาด นั่งแล้วมันรู้สึกสบายใจอะเมื่อกี้ ไม่ว่ารถของคุณจะเป็นยี่ห้อไหนใช้มายาวนานขนาดไหนที่นี่ฮะ
อ่ะ ครับ
AC Power สามารถจะเปลี่ยนให้รถคุณอะเป็นรถมือหนึ่งรถใหม่ได้ทันทีรับรองว่า feeling ระหว่างขับมานี่กับขับกลับเนี่ยคนละเรื่อง
ส่วนรถลูกค้าเพื่อนที่มาที่นี่นะครับถ้ามาชมคลิปอะไรมาปุ๊บเนี่ยกดไลค์กดแชร์มาแล้วเอามาแสดงให้ผมดูเดี๋ยวเรามีส่วนลดพิเศษให้แน่นอนคุณภาพและราคาทุกอย่างเหมาะสมและเราเที่ยงตรงตรงไปตรงมากับลูกค้าชัดเจนเลย
ครับ ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าพอแบบเสร็จทุกอย่างแล้วเหมือนเป็นแบบรถใหม่เลยนะถ้าใหม่กว่านี้ก็ต้อง
รถป้ายแดง
แหมชอบสโลแกนที่นี่จริงๆทำไมคนนี้ต้องป้ายแดงวะฮะเฮ้ยเยี่ยมจริงงานเขาดีจริงอ่ะรับรองฮะมาเถอะผมการันตีให้ไม่ผิดหวัง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าหากว่ารถของคุณนะฮะมีปัญหาเรื่องช่วงล่างนะ
ครับช่วงล่างล้อเบรกยาง
อะไรก็แล้วแต่ที่รถคุณมีปัญหาคุณมาปรึกษาที่นี่เถอะครับเพราะที่นี่คือ AC
AC Power ปาบูเลยบูเลยไป
Power
บอกบูมันก็กดตามึงก็รอกูด้วยรอกูด้วย
มึงก็ทิ้งกูเลย